อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้
รูปทุกนางให้อานิสงส์
พระพุทธเจ้า
แห่งพระเจดีย์นี้
ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง
ได้สำเร็จเสร็จสิ้นทันใจ นะด้วยเหมยฟ้าโปรยปลายลงมา
อย่าให้ไหลลงขอให้จิต
แล้วมีขาวผ่องบริสุทธิ์แล้วฉันใดขอความเลื่อมใสอันบริสุทธิ์ผุดผ่องในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ของเราทั้งหลายนั้น
จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้พบ ดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร
จงได้ความผ่องใสในพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
ขอให้ทันพระศรี อา
และบุญญานุภาพแห่งพระเจดีย์นี้จงถึงซึ่งความสำเร็จตามความปรารถนาแห่งตนแห่งตนทุกผู้ทุกคนกันด้ว้ยเทิน
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก วพระจุฬามณีเจดีย์สถ
สงฆ์ในวัดอริยมรรค Oregon แห่งนี้ได้ร่วมกันก่อเจดีย์หิมะแห่งนี้เป็นตัวแทนพุทธบริษัททั้งสี่เพื่อบูชาพระพุทธเพื่อบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์แล้วไซบูชาพระโพธิสัตว์ผู้มั่นคงในบารมีทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ขออานุภาพแห่งจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยด้วยเจดีย์หิมะนี้ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วอย่างไรขอน้อมเจดีย์หิมะนี้เป็นตัวแทนเป็นนิมิตแห่งพระพุทธเจ้าแห่งพระธรรมเจ้าแห่งพระสังฆเจ้าเจดีย์หิมะนี้ก่อขึ้นแล้วเป็นตัวแทนแห่งพระพุทธบาท ทั้งหลายทั้งปวงเป็นตัวแทนพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายทั้งปวงเป็นตัวแทนของพระพุทธรูปที่มีอยู่ทั่วโลกทั่วจักรวาลทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าขอน้อมเอาเจดีย์หิมะนี้เป็นนิมิตเครื่องหมายขอท่านทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางอินพรหมยมยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์ขอจงร่วมจิตน้อมใจมาเป็นอันเดียวกันเอาเจดีย์หิมะนี้เป็นนิมิตแห่งการสักการะบูชาณบัดนี้ทุกรูปทุกนามนั้นด้วยเทอญอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ขอชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงได้ชนะหมู่มารได้ชนะโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงด้วยดีแล้วอย่างไรขอเจดีย์นี้สร้างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วขอความสำเร็จของพระบรมศาสดาจงมาเป็นเครื่องนำพาเป็นเครื่องนำชัยเป็นเครื่องนำใจนำ อารมณ์ธาตุอารมณ์ธรรมของเราทั้งหลายทั้งปวงขอชัยชนะของพระบรมศาสดานั้นจงมาแวดล้อมเป็นอานุภาพนำพาสติปัญญาของข้าพเจ้าทั้งหลายให้ชนะภัยทั้งหลายทั้งปวงให้ข้ามพ้นด้วยดีเหมือนที่พระบรมศาสดาได้ข้ามพ้นนั้นแล้ว
ที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหังสัมมา